อันนี้เนื้อไก่
อันนี้เป็น
ทองทวีทองทวี
อันนี้เป็น ไก่ ลืมของไก่ก็ไก่ค่ะเขียวหวานไก่หน่อไม้ค่ะแล้วก็เขียวหวานลูกชิ้น
โอ้โห ขนมเยอะเลย
เค้ก
โอ้โห โอ้โหขนมนี่เป็นหม้อไทยด้วย กี่หม้อวะเนี่ยสองสี่หก แปดสิบ สิบสองสิบสี่หม้อ เฉพาะขนม
ห้าสิบหกสิบหกสิบหนึ่ง
โอ้โห
หนึ่งร้อยสี่สิบบาท
เอาปลาสามรส
ราดสองอย่างใช่ไหมคะ
กับหมูทอด
นี่ร้านข้าวแกงนะครับ
ร้อยสี่สิบบาท
ดูดิ เยอะมากเลยอะ กับข้าวเพียบเลย มีน้ำผึ้งด้วย นี่ครับผมเอานี่ใส่ถ้วยนะครับ
ค่ะพี่ขิงถั่ว
อ่า
ขอบคุณนะคะ
นี่เป็นร้านข้าวแกงร้านขนมครับเนี่ย
ทั้งสองอย่างเลยค่ะ
เหรอนี่อยู่ที่ไหนครับแถวเนี้ยเขาเรียกแถวไหนผมเรียกไม่ถูกอ่ะ
อ่าถนนศาลาธรรมสพน์ค่ะ
ถนนศาลาธรรมสพน์อ๋อ
สวัสดีค่ะ
เอานี้เอานี้ด้วยใส่ถ้วย
ค่ะ อันนี้เป็นกากหมูแล้วก็ผัดถั่วด้วยค่ะพี่ขิงถั่วกับหมูนะคะ
นี่ อ่า แล้วก็ผัดนี่ครับเอาตัวผัดเลือดหมูอ่ะ
ผัดเลือดหมู
สองอย่างหนึ่งจานหนึ่งอย่างสองจานแล้วก็น้ำเย็นขวดหนึ่ง
เดิมร้อยสิบ
เอาละครับ หลังร้านเนี่ยเขาก็มีบึง บึงให้เราแบบมานั่ง มีเสียงรถไฟด้วยเฮีย นี่ปลาเพียบเลย ดูดิ โอ้โห มีบึง เป็นบึงที่แบบว่าเป็น มีร้านหลายร้านอ่ะมารวมมารวมกันอ่ะอยู่ในเวิ้งเนี่ยในบึงนี่แหละ อ่า รถไฟรถไฟ ร้านนี้อยู่ตรง ศาลาธรรมสพน์ ร้านทองทวีนะครับเป็นร้านข้าวแกงอาหารตอนเช้า ผมชอบบรรยากาศอ่ะมีบึงอย่างนี้ด้วยมันนั่งกินข้าวแล้วมันชิลดี นั่งแดกสิไม่ใช่นั่งกินอันนี้ผมอยากกินมากเลยอยากแดกมากเลยไม่ได้แดกนานแล้ว มัน อ่ะ ขอบคุณครับ นี่ ผัดเลือดหมู โอ้ยเหี้ย หมูจะหกเลยเลย อืม ก็กินได้ทั่วๆไป รสชาติก็ มันก็คือผัดเลือดหมูอ่ะใส่ขึ้นช่ายใส่หมู อาหารที่นี่ถ้วยละสี่สิบบาทนะครับ ลองเนี่ย
ไอ้ปิ้น
กากหมูกับถั่วฝักยาวผัดพริกขิง อืม อืมเค็มไปนิดสำหรับผมนะ ผัดทีหลังว่าหมูก้อนด้วยเอา อืม อืมเอาหมูหกกระเด็นไอ้เหี้ยเอ้ย เอา ผัดสองก้อนเลย พร้อมกันเลย อยากไปดูรถไฟไป <laughs> นี่ผมมากินมาแดกตอนเวลาประมาณเจ็ดโมงกว่าๆเพราะฉะนั้น รถไฟรับส่งคนก็ ต้องวิ่งตลอด เพราะช่วงเช้าเป็นช่วงเวลาทำงานนะวันนี้เป็นวันจันทร์ อืม กินไม่หมด อืม อันนี้กินได้หมูหมูหมูก้อนก็โอเค ผักเครื่องในผักเครื่องใน นี่เขาจะเน้นแบบพวกผัดผัด จะไม่เน้นพวกแกง ที่น่าแดกเลยก็คือ พวกขนม ข้าวแกงทองทวี อืม อืม หอมใบมะกรูด กะเพราเครื่องในไก่ อืม นะครับ พี่สั่งขนมได้ปะ
อ๋อสั่งได้ครับ ขนมอะไรดีครับหรือว่าจะเดินไปดูก็ได้
เออพี่เดินไปดูหน่อย
อ๋อครับผม
เดี๋ยวไปล่อขนมเลยล่อขนม เอาละมือ ข่าวก็เรียบร้อยไปละแดก ไปเกือบหมด แดกไม่หมดหรอกเพราะว่าอิ่มไม่ใช่ไม่อร่อยนะอาหารเขากินได้เลยนะครับ แต่เนี่ยทีเด็ดเขาคือ ขนมนี่เขาทำเองด้วยนะ นี่เป็นสาคู กับ ถั่ว เฮ้ยเผือกถั่วควยพอมีถั่วด้วยจริงด้วยเออนี่แดกซะ รู้สึกกว่าหม้อ ก็ดีไม่หวานมากเกินไปแต่จริงต้องหวานกว่านี้นิดนึง ไม่อยากกินมากเลย ปลากิม สมัยก่อนเรียกปลากิมไข่เต่า อืมอืม กระบาดฟ้าไอ้เหี้ย อืม ปลากิม ก็คือแป้ง แป้งนิ่มๆอ่ะ เป็นเส้นๆอ่ะแล้วก็มีทั้งแบบเค็มแบบแบบกะทิ แบบเค็มแบบหวานอ่ะ ผมว่า ขนมที่นี่ไม่หวาน ไม่หวานเหมือนทั่วไปถามว่าดีไหมมันดี แต่ขนมหวานมันก็ต้องมีหวานนิดๆแต่นี่มันออกแนวจืดไปหน่อย แต่ก็กินได้ครับกินได้ เออแดกแม่งสองถ้วยเลย อืม นี่ผมสั่ง ใส่กล่องไว้นะครับนี่สั่งใหม่ สองกล่อง น้ำหนึ่งขวด ถามว่าทำอะไรไปกลับบ้านเหรอเปล่า พอดีเมื่อกี้ผมเห็นข้างๆร้าน เหมือนมีคนพิการทางสมองอยู่คนหนึ่ง แล้วเขาแบบ งุนง่านอ่ะงุนง่านก็คือเป็นตามอาการของเขา เดี๋ยวผมจะเอาไปให้เขานะครับผมทำไม่ใช่ว่าทำเพื่อสร้างภาพให้คนดูว่าผมเนี่ยเป็นคนดีไม่ใช่กูไม่ใช่คนดีครับ กูเป็นคนเหมือนทุกคนมีดีมีเหี้ย แต่ผมทำเพราะว่าเผื่อคุณจะได้ไม่มองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆคนที่เขาด้อยกว่า ถ้าคุณมีโอกาสช่วยเขาเถอะ มันไม่กี่บาทหรอก สิ่งเล็กๆจากผู้ให้มักยิ่งใหญ่ กับผู้รับเสมอเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปให้เขากันนะครับข้างๆนี้มา เอาน้ำให้ด้วย นี่ นู่น แอบอยู่ตรงนู้น ไปไหนแล้ววะนู่นเสื้อแดงๆนู่น เห็นปะ มานี่ พี่ เอาไว้กินครับ ขอบคุณครับ โชคดีนะครับ ไปแล้วสบายใจ ไปกลับดีกว่า เช็คบิลเช็คบิลสวัสดีครับ